พระภิกษุสงฆ์จากวัดพระธรรมกายออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนในจังหวัดปทุมธานีเพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมวัดพระธรรมกายร่วมกับสภาส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาชีวิตเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยภูมิจัดโครงการพลังบวรคืนความสุขสู่ครอบครัวและสังคมมูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบสอง ปีหนังสือพิมพ์คมชัดลึกความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษจัดกิจกรรม Open Day เพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้ศึกษาธรรมะและฝึกนั่งสมาธิณวัดพระธรรมกายลอนดอน ด้านวัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารองค์ที่เจ็ดติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DMC News ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ และ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้อยู่กับคุณสุชาดาทองมาลัย และดิฉันสุชัชยาจิรากรณิตค่ะ
ค่ะ เราก็มีข่าวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ มากันที่ข่าวแรกค่ะ ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ จัดกิจกรรมทำบุญทั้งจังหวัด นครปฐมวัดร่มเย็นเพื่อสร้างจิตสำนึกและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านและวัดค่ะ นายวันชาติวงศ์ชัยชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนำคณะหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ นักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมกิจกรรมทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรตามโครงการทำบุญทั้งจังหวัดนครปฐมวัดร่มเย็น ณ วัดสำโรง อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีพร้อมที่จะพัฒนาตนเองโดยยึดหลักธรรมจริยธรรมอันก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ยังสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดราชการหรือบวร ทั้งนี้จังหวัดนครปฐมได้กำหนดจัดกิจกรรมโครงการทำบุญทั้งจังหวัดนครปฐมวัดร่มเย็นเดือนละสองครั้งตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้นำผู้ร่วมงานประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีอีกทั้งยังได้ร่วมกันทำความสะอาดวัดโดยมีการปลูกต้นสาระบริเวณหน้าศาลาการเปรียญปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำท่าจีนบริเวณหน้าวัดสำโรงนอกจากนี้ยังมีหน่วยงานราชการออกหน่วยให้บริการเคลื่อนที่แก่พระภิกษุสามเณรและประชาชนประกอบด้วยบริการตรวจสุขภาพฟรีจากหน่วยแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลห้วยพลู หน่วยอำเภอยิ้มเคลื่อนที่จากอำเภอนครชัยศรีบริการห้องสมุดเคลื่อนที่จากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครปฐมเป็นต้นค่ะ
ทางมูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายค่ะได้แสดงความยินดีเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบสอง ปีของทางหนังสือพิมพ์คมชัดลึก ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้เดินทางไปมอบกระเช้าดอกไม้และสื่อธรรมะเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบสอง ปีวันสถาปนาหนังสือคมชัดลึกโดยมีนายบรรยงอินทนาผู้ช่วยบรรณาธิการหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเป็นผู้รับมอบในโอกาสนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกายได้กล่าวขอบคุณหนังสือพิมพ์คมชัดลึกที่ได้ช่วยเสนอข่าวสนับสนุนโครงการต่างๆของทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายมาโดยตลอดพร้อมกับแจ้งข่าวโครงการตักบาตรมิตรภาพไทยลาวที่จะจัดขึ้นณวัดโพนชัยจังหวัดหนองคายตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้
เรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเข้ามาช่วยจรรโลงจิตใจช่วยกล่อมเกลาจิตใจ พวกเราชาวพุทธทุกคนนะให้ยึดมั่นอยู่ในหลักคำสอนเพื่อว่าสังคมเราเนี่ยจะได้สงบสุข เพราะว่า ทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกถ้าเรายึดตามแนวพระศาสดาของเราอย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็ ไม่ วอกแวกออกไปทางอื่นนะครับ
จากนั้นคณะทีมงานได้เดินทางต่อไปยังหนังสือพิมพ์สยามรัฐและ เดลินิวส์ เพื่อแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์โครงการตักบาตรมิตรภาพไทยลาวซึ่งมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีประจำประเทศไทยและนายทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาร่วมเป็นประธานในพิธีตักบาตรครั้งนี้ค่ะ
ทางด้านของวัดพระธรรมกายร่วมกับสภาส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาชีวิตเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยภูมิจัดโครงการพลังบวรคืนความสุขสู่ครอบครัวและสังคมค่ะ คุณทองอินเพียภูเขียวประธานสภาส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะพัฒนาเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานเปิดโครงการพลังบวรคืนความสุขสู่ครอบครัวและสังคมณศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชัยภูมิซึ่งโอกาสนี้ท่านได้กล่าวชื่นชมในการจัดทำโครงการพลังบวรเพราะนอกจากจะได้เห็นความรักความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วทุกคนยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ที่เทศสอนเยาวชนและพ่อแม่รวมทั้งครูอาจารย์ให้มีความเข้าใจเรื่องโลกชีวิตทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันซึ่งท่านกล่าวว่าเป็นโครงการที่ดีจะช่วยกันสนับสนุนโครงการนี้อีกด้วย ด้านคุณวดาวันพงษ์นันท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิ กล่าวว่าการจะสร้างชุมชนให้เข้มแข็งได้ ต้องรวมพลังกันทั้งสามฝ่ายคือ บ้านวัดและโรงเรียน เพื่อช่วยกันป้องกันคุ้มครองเยาวชนให้ปลอดภัยจากสิ่งยั่วยุ จึงเสนอโครงการนี้ให้คนในชุมชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มาทำกิจกรรมร่วมกัน เกิดเป็นสายใยแห่งความรักความอบอุ่นขึ้นในครอบครัว ทั้งยังได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ในเรื่องห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย นอกจากนี้ภายในงานพระอาจารย์ยังได้เทศสอนเรื่องพระคุณพ่อแม่ ซึ่งสร้างความซาบซึ้งใจแก่ผู้ปกครองและบุตรหลานเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ลูกๆได้ก้มกราบเท้าท่านด้วยความกตัญญูที่เปี่ยมไปด้วยความรัก และภายหลังจบโครงการน้องๆต่างตั้งใจนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ
คือคือในโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่คณะเราโดยเฉพาะกรรมการสรชเนี่ยคิดว่ามีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยเนื่องจากว่าถือแล้วเราถือว่าครอบครัวเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสังคมใหญ่ ถ้าหากว่าในครอบครัวที่มีความอบอุ่นทุกคนมีคุณธรรมนำชีวิตเนี่ยถือว่าอันนี้แหละจะเป็นตัวหลักในการที่จะพัฒนาสังคม
ทุกคนมาประทับใจค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็ ครูอาจารย์ที่มาร่วม มีฝีมือนะ
วันนี้เขาทำอะไรกันคะคุณแม่
เขาทำข้าวมันไก่ เพียงเขารับฟัง คือเขารู้ว่าสูตรการทำข้าวมันไก่นะทำยังไงเขาทำได้รวดเร็วมาก แล้วก็ทำอร่อยด้วยน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยทุกโรงเรียนเลยนะคะประทับใจจริงๆ
พระภิกษุสงฆ์จากวัดพระธรรมกายค่ะได้ออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนในจังหวัดปทุมธานีเพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ เช้าวันนี้ณหมู่บ้านสินทรัพย์สองอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีคณะพระภิกษุสงฆ์วัดพระธรรมกายจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารูปได้ออกบิณฑบาตเพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งขณะนี้ยังคงได้รับผลกระทบอยู่หลายจังหวัดทั่วประเทศแม้ว่าบางจังหวัดจะคลี่คลายลงบ้างแล้วก็ตามแต่ยังคงต้องคอยระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง และอีกหลายจังหวัดยังคงวิกฤตอยู่ด้วยเหตุนี้หลายๆหน่วยงานจึงได้ร่วมแรงร่วมใจกันส่งกำลังใจไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยในยามเดือดร้อนโดยครั้งนี้พระภิกษุสงฆ์ได้แบ่งสายเพื่อรับบิณฑบาตจากชาวบ้านในหมู่บ้านในส่วนของชาวบ้านในหมู่บ้านสินทรัพย์สองได้พร้อมใจกันมาร่วมตักบาตรพระเป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญแล้วในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับยังจะได้ส่งไปให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ
มากันที่ข่าวของเยาวชนกันบ้างนะคะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ จัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมระดับประเทศ V-Star Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ จัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมระดับประเทศ V-Star Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับเด็กดี V-Star ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากทั่วประเทศ ที่ได้รับการคัดเลือกจากการเข้าค่าย V-Star Challenge ระดับภูมิภาคครั้งที่ แปด ที่ผ่านมา และผ่านการอบรมประธานกฐินสำริดเด็กดี V-Star ครั้งล่าสุด โดยจัดการอบรมณอาคารชมรมพุทธศาสตร์สากลและโรงแรมบ้านสวนฝนจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับวัตถุประสงค์ของค่าย V-Star Thailand ในครั้งนี้ เพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชนผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ให้มีทักษะความดีสากล ห้า ประการคือ สะอาด ระเบียบ สุภาพตรงต่อเวลาและมีสมาธิ มีความกล้าพูดกล้าแสดงออก สามารถเป็นต้นแบบในการไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในระดับอาเซียนและระดับโลก โดยน้องๆเด็กดี V-Star ได้รับฟังธรรมะ เรื่องประวัติการสร้างบารมีของมหาปูชนียาจารย์ วัดพระธรรมกาย สวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลแปด และบอกบุญกฐินหล่อรูปเหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญองค์ที่เจ็ด ซึ่งน้องๆเด็กดี V-Star ทุกคนเกิดแรงบันดาลใจในการเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก พร้อมจะนำกิจกรรมสร้างสรรค์ V-Star เผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วประเทศไทยไปสู่ระดับสากลค่ะ
คุณผู้ชมคะ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ถือว่าเป็นวันออกพรรษาค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ เป็นวันที่พระสงฆ์ได้ทำปวารณากรรม ก็คือการเปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์ได้ว่ากล่าวตักเตือนค่ะ ส่วนพุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมกันทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะการตักบาตรเทโว ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลออกพรรษา และวันนี้ DMC News ก็มีรายงานพิเศษเรื่องนี้มาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ
หลังจากที่พระภิกษุสงฆ์ได้อธิษฐานเข้าพรรษาเป็นเวลาสามเดือน และจะครบกำหนดสิ้นสุดการจำพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เราเรียกวันนี้ว่าวันออกพรรษา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สิบเก้าตุลาคม โดยมีพุทธบัญญัติให้พระภิกษุสงฆ์ออกจากการจำพรรษา และสามารถจาริกไปในสถานที่ต่างๆ หรือค้างคืนที่อื่นได้ วันออกพรรษามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันมหาปวารณาเพราะเป็นวันที่พระสงฆ์ทำปวารณากรรมคือเปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุว่ากล่าวตักเตือนด้วยเมตตาจิตได้เพราะในระหว่างเข้าพรรษาพระภิกษุสงฆ์บางรูปอาจมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข การตักเตือนกันจะทำให้พระภิกษุสงฆ์มีโอกาสได้รับรู้ข้อบกพร่องของตนเองและนำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและเป็นการเปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์ได้ซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันได้อีกด้วย วันออกพรรษาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่าเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังโลกมนุษย์หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จไปจำพรรษาอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพรรษาที่เจ็ดและได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดาพร้อมกับทรงแสดงโลกวิวรณะปาฏิหาริย์เปิดโลกทั้งสามคือสวรรค์มนุษย์และนรกสามารถมองเห็นกันได้ทั้งสามโลก และในวันนั้นเองพุทธศาสนิกชนที่รอคอยการออกพรรษาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาเฝ้ารอตักบาตรพระพุทธองค์กันอย่างเนืองแน่นชาวพุทธจึงยึดถือปรากฏการณ์ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนี้เป็นวันคล้ายวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกมนุษย์เรียกว่าวันเทโวโรหณะ และเป็นที่มาของประเพณีตักบาตรเทโวที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ประเพณีตักบาตรเทโวนอกจากข้าวปลาอาหารทั่วๆไปที่นำมาตักบาตรแล้วอาหารที่ชาวพุทธนิยมนำมาตักบาตรจนเป็นเอกลักษณ์ในการตักบาตรเทโวก็คือข้าวต้มมัดใต้และข้าวต้มลูกโยนซึ่งมีความเป็นมาว่าหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังโลกมนุษย์ มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนำภัตตาหารมาตักบาตรบางคนที่อยู่ไกลไม่สามารถใส่อาหารลงในบาตรได้จึงต้องปั้นข้าวให้เป็นก้อนแล้วโยนใส่บาตรจนกลายเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานั่นเอง ไม่เพียงแค่การตักบาตรเทโวที่นิยมทำหลังวันออกพรรษาแต่ยังมีอีกหลายประเพณีนิยมนั่นก็คือประเพณีทอดกฐินถือเป็นมหากาลทานเลยทีเดียวเพราะหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ประเพณีงานเทศมหาชาติชาวพุทธเชื่อกันว่าถ้าผู้ใดได้ฟังเทศมหาชาติแล้วจะได้กุศลแรงและหากใครตั้งใจฟังให้จบภายในวันเดียวก็จะได้เกิดร่วมชาติกับพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ซึ่งจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และอีกหนึ่งกิจกรรมที่นิยมทำกันมาก นั่นก็คือการชมบั้งไฟพญานาค เมื่อถึงวันออกพรรษาทุกๆปี ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย โดยเฉพาะอำเภอโพนพิสัย จะมีพุทธศาสนิกชนไปรอชมบั้งไฟพญานาคกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใดเวียนมาถึง พุทธศาสนิกชนจะยึดถือวันนั้นเป็นวันสำคัญเสมอ มักจะนิยมไปทำบุญที่วัด ไปทำทาน รักษาศีล ฟังธรรม เจริญสมาธิภาวนา จนกลายเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาเป็นพันปี DMC News รายงาน
ค่ะเราก็ไปร่วมรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะกับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนค่ะที่ได้ส่งกิจกรรมดีๆมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างต่อเนื่องเลยในวันนี้นะคะเราก็มีข่าวสารค่ะจากทางศูนย์สาขาโซนอเมริกานะคะที่วัดพระธรรมกาย ดี ซี และก็วัดพระธรรมกายฟลอริดาในทางโซนยุโรปค่ะได้แก่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษเป็นอย่างไรติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายลอนดอนจัดกิจกรรม Open Day เพื่อเปิดวัดให้ชาวท้องถิ่นได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะ ประวัติวัดและกิจกรรมของวัดพระธรรมกายลอนดอน ภายในงานชาวท้องถิ่นทุกท่านได้ร่วมกันเดินชมบริเวณโดยรอบวัด และยังมีพื้นที่สำหรับเด็กได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อีกทั้งยังมีคลาสสมาธิสำหรับเด็กอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นิโคลัส ธานิสโร ได้มาสอนธรรมะและนำนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นที่มาร่วมงานอีกด้วย ซึ่งทุกท่านต่างประทับใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสถานที่ของวัดที่มีความสะอาดเรียบร้อย การต้อนรับของเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายลอนดอน รวมทั้งธรรมะดีๆที่พระอาจารย์ได้เทศสอน โดยหลายท่านตั้งใจจะมาร่วมงานบุญและปฏิบัติธรรมณวัดพระธรรมกายลอนดอนในโอกาสต่อไป ด้านวัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการบูชาข้าวพระ จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรสุริสาพุ่มทีม และกัลยาณมิตรบุญพักษรพงษ์วรินทร์เป็นประธานต่อด้วยพิธีมอบรางวัลผู้มีคะแนนปฏิบัติธรรมดีเด่นในโครงการรักธรรมะและพระภายใน นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์ชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตไทย ประจำประเทศสหรัฐอเมริกาได้มาร่วมงานบุญ ซึ่งทางวัดพระธรรมกายดีซีได้กล่าวขอบคุณที่ท่านได้ให้การสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จากนั้นเป็นพิธีถวายปัจจัยร่วมบุญหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารองค์ที่เจ็ดโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสิริเพนประมูลทรัพย์และกัลยาณมิตรจินดารัตน์รัตนกุล ต่อมาทุกท่านได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง DMC ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และปลื้มปิติในบุญกันทุกคน และที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ ภายในงานพระอาจารย์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและเจริญสมาธิภาวนาทำใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งดีแล้วทุกท่านได้อาราธนาศีลก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอุ่นจิตและกัลยาณมิตรนรินทร์รุธิรศิริเป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรณอาคารสมปรารถนาในภาคบ่ายพระอาจารย์ได้เมตตานำปฏิบัติธรรมเมื่อทุกท่านใจใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งดีแล้วได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยจากนั้นร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์ซึ่งในโอกาสนี้ท่านได้เมตตาแสดงธรรมให้สาธุชนทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง
ค่ะกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรทางศูนย์สาขาต่างประเทศนะคะถึงแม้จะอยู่ไกลนะคะก็มีหัวใจในการสร้างบารมีจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ส่งมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันตลอดด้วยค่ะมาถึงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนค่ะเข้าร่วมตักบาตรมิตรภาพไทยลาวในวันออกพรรษาซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ตุลาคมตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาค่ะณ วัดโพนชัยพระอารามหลวงจังหวัดหนองคายนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นแล้วพิธีในภาคบ่ายก็จะมีพิธีทอดผ้าป่าถวายที่ดินสร้างพุทธอุทยานและสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์ค่ะส่วนในภาคเย็นมีพิธีตอกเสาเข็มต้นแรกและลอยโคมถวายเป็นพุทธบูชาด้วยนะคะสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 และ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรค่ะทุกท่านนะคะสามารถติดตามข่าวสารงานบุญย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ หรือว่าจะส่งข่าวกิจกรรมงานบุญมาได้นะคะที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของ DMC News ลงแล้วนะคะกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้คุณสุชัชยาจีรากรณิตดิฉันสุชาดาทองมาลัยพร้อมด้วยทีมงาน DMC News ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาร่วมงานหล่อหลวงปู่วันที่สิบอะค่ะ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มีความรู้สึก ปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้มาปิดกองนะคะ ปิดกองหล่อหลวงปู่ค่ะ แล้วแล้ว ก็เราก็จะได้มาร่วมมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันที่สามพฤศจิกาสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะ อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านให้มาร่วมกันสร้างบารมีในครั้งนี้นะคะ เพราะว่า กฐินเป็นมหากาลทานครั้งยิ่งใหญ่ เป็นครั้งเดียวในรอบหนึ่งปีนะคะ ก็อานิสงส์ก็ได้ถวาย ผ้าจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็ทำให้เราเป็นผู้มีผิวพรรณวรรณะผ่องใสค่ะ และเราก็จะมีมหาสมบัติใหญ่ไหลมาไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ต่างประเทศหรือในประเทศนะคะ ร่วมกันมา ทอดกฐินในครั้งนี้ให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้มาปลื้มปิติร่วมกันค่ะ